Oj, här är
ดีซะ
Så. Så. Så ja, så ja, så ja. Och så täcker man det lite grann sådär. Mm, ja.
Under love inne också så.
Mm, mm.
หาเห็ดพอละจ้ะ
พอแล้วพอแล้ว ฝนตกกันมา เห็ดมันปู หอม
เห็นมันปูเต
เห็ดมันปู ภาษาไทยเอิ้นเห็ดมันปู เอาปิดไว้ก่อน <coughs> เอาตะดอกใหญ่ๆนี่พี่น้องมึงแม่จ้า มา
โอ้ยตกใจเสือเจ้าของ <laughs> คนให้มาเด้อ
เดี๋ยวก่อนเอ้ยดิ โพดท่าบอกบัวแบเพิ่นเบิ่งนำ
บลูเบอรี่จ้าบลูเบอรี่ปลาส้มสม เมื่อกี้สิใส่ปากใส่ปากบ่ได้เว้ย หมวกปิดปาก
หมวกปิดหมวกปิดปาก หมวกปิดปากไว้
อืม
ดอกเสานี่พอได้จีแซ่บ ผู้ดีแซ่บ พี่ไปคือเก่าก่อน เออนี่ก็ปิดโอ้ยกำลังปรุงปรุงอีกก็มี
มันใหญ่เลยคือบ่เก็บอ่ะ
เห็นมันใหญ่กว่านี้ก็นี้
โอ้
จังไดดอกราคาดี มันยังพี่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 
ใครอยากมาอุดหนุนเห็ดก็มาเด้อจ้า
ช่วงนี้แพงหน่อยเด้อ โลละสี่ร้อย ช่วงออกใหม่ๆมันจะแพงเพราะมันทันใน
มีอีกไหม นี่เด็กคือว่าอีก
ปิดไว้คนเดียว ป้าป้าบอกเอาได้ซ้ำนี่
เฮ้ย
ถ้าหาเอาแตดอกใหญ่ๆ ปิดไว้ปิดไว้
จ้า ได้ปะ เอามึงยาคือเห็นปะ อยู่ไหนวะมึงยานี่ ยังมาบบบบบบอยู่ ถอยแป๊บ นี่ไม่ยังวังเงเลย
เฮ้ย ใส่เห็ด
ก็ยังว่า
ตัวกันได้นี่
<laughs> ไม่ตัว
เห็นเพิ่นเห็นอันนี้ได้นี่วะ
คิดว่า
โอ้ยพี่น้องตัวกันฮะ
<laughs>
พวกอุตส่าห์หมุนปลามาก ตัวกันนี่
เอา นึกว่ามันแมนเนาะ มองได้ว่าแม่ที่อ่านนะข้อยไปเห็นหลายๆอ่ะ ตั้งหลายปี
พูดมา
มันไกลเว้ย
ไฟใหม่มัน ไฟใหม่มันปีที่แล้ว
มัน มันไกลเว้ย อย่าว่าได้สิย่างไปพุ่น
ปีนี้มันเห็นเนาะ
โคตรไกลเลยอ่ะ
มันทำให้หลวงอยู่ เนี่ยหากินก่อนแม่เบื้องหลังก็ เห็นไหนไม่เรื่องหรือว่ามันเฮ็ดตัว
เอาก็นึกว่ามันเนาะ หลอกกันบ่เนี่ย
ไม่อันนี้ของแท้เด้อ
อ๋อย่างกายไปได้เซ้ยข่อย
ของแท้
ให้ได้น้อยๆแน่ๆ
จ้า
เออ โอ้ยปากเจ็บ แม่นั่นๆๆ
ปิดไว้ ดอกนี่ไง
พี่ก็มี พี่ก็มี
ดอกใหญ่ปะเอ้ยปิดไว้
พี่ เคจ้ะ ปลาเด้อปลาปลา ปลาประเทศนอกจ้ะ โอ้ยฮ้อน มื้อนี้ก็ถูกลากเข้าป่าจ้ะ ถูกลากเข้าป่า มาแล้วเสื้อ เสื้อแดง เสื้อแดงมาแล้ว
เห็ดอันหมูเนี่ย
เห็ดมันปูจ้า ถ่ายปลาได้นี่ ฝนตกจ้าได้มาหลบอยู่ใต้ต้นไม้ พูดอยู่ข้าวต่อต่อ มันบ่คือไต่คือไม้ไหนฮีเดอยู่ <laughs> พี่แม่ พูนอยู่ตีนเจ้าหลาย ก็นั่นน่ะ ออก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  รักบ่ได้ เข้าป่าบ่ล่ะ
ถามว่าหลัง
ผู้ใดอยากเห็น นี่ ไผอยากเห็นอิหยังอยู่ต้นไม้อะ
เฮ็ดหยัง
มูด หรือกวาง
โอ้หมด โอ้หมด
มูดมั้ง จำได้ว่าเรา
มันหลายปีแล้วมันอยากผุนะ
จำได้ว่าเราเรานั่งเก็บเจออันนั้นบลูเบอร์รี่
หมีหมีคุม
หมีใหญ่
หมีใหญ่ย่างบุ่มบุ่มบุ่ม ป้าค่ะมันอันกัดคนมันคือเนาะตะคุบมึงเนาะ
<laughs> ว่าตะครุบได้ล่ะ
มึงยังนั่ง
ว่าตะครุบได้ล่ะ
เจ้าของก็เสือกย่างพุ่นเจ้าของหมาอัน หมาก็เลย เฮาแต่บ่เอิ้นเขาเจ้าสิบ่เห็นเฮาหรอกว่า
บ่เห็น
เพราะว่าเฮาบ่ได้คุยกันเพิ่นบ่ได้ยินเสียง หมาก็ย่างน่วมน่วมน่วม
ย่างมาทางข้อยข้อยตกใจนึกว่าอิหยังแล้วนี่
อีแม่ว่าซั่นบลูเบอร์รี่ข้อย
อีแม่แฮ่งย้านคักกว่าข้อยอีก
ย้านหมา
โอ้สมเออ สมยังเก็บอยู่อ่ะ
อืม
มันต้องมือ
อืมกินเบิ้ง
บ่กิน
หวาน
บ่กิน
หวานหวานหวานเอาไปเฮ็ดส้มอ่อนเมา
Two minutes later. สองนาทีผ่านไปได้บอกว่าสิมาเจออยู่หม้องนี้
คุณนึกว่า คุณนึกว่ายางหาฮะผม วีแวนตับบ่ได้นี่ยังไง
โอ้ยตกใจ
โอ้ย เฮียนยางบุม
เออ เจ้าขึ้นมาเบิ่งให้นี่นี่นี่ อายา คืออยู่
แล้วนางจะเก็บบลูเบอร์รี่
มาเก็บแต่บุบเรีบ่มาเก็บเห็ดเด้
ห่วยค่อยไปเก็บหมองพุ่นนะลูก <coughs> เพราะว่าเฮาสิย่างไปพุ่นอยู่มันทันได้หามางามๆไปไปไปเก็บบ่หมองพุ่นไป
เก็บมาบ่หา
บ่เอาแนวตักมานำไว้ เอาไปเฮ็ดบักเหมายั่วๆจ้า
Ser du? En början.
พี่ปอนอู้พุ่นอ่ะ พ่อ
ใช่สัว
Ser du, ser du, ser du?
บ่แนวตักมันมานั่งไป เอาถ้วยหนึ่ง
เอ้ายังหลายตัดต้นมันก็ไปนำเลย
บุย เอาละพอก็รู้พอกันเก็บ บลูเบอร์รี่ อุ้ยพี่ลูกยังน้อยงามพี่พี่พี่
บลูเบอร์รี่บีบู
พี่พี่พี่แหงน้อยงามพี่แหงน้อยงามพี่
เคยมาบลูเบอร์รี่บีบู คือทีมแม่ปลาจ้ะ คือทีมแม่ปลาจ้ะ เกิดอีหยังขึ้น เออเร็วเร็วเร็วป่าขอเรียนเร็วโลด ฮะ ถามแน่เออขอเร็วเร็วเร็วป่าขอเรียนเร็วโลด
Finns det något inte på? Va?
ไหน
กดเมียป้าป้าปะนะ
อัตตาตุตู Ingenting va?
Nej.
Ja, det jag hittade ju en stor sten förut.
Ja, precis. Det finns, det finns ett ställe till här någonstans.
ก่อน เอาเอา จ้า
ใหญ่ไปลมเลยใหญ่กว่าหนาคนอีก
เอา
Det är ju jättebra.
พี่ป้อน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 ใกล้ๆนี่จ้า อุ้ยฝนตกห้ามเขา เห็ดมันปู
ปูมัน
ปูมัน <laughs> เห็ดมันปูเห็ดแต่ไทยแลนด์นั่น
Mm. Mm-hmm.
Och så man läser baklänges, på man blir.
ปูมันมันปู
Mm.
ปิดไป
ถือยุงกัดมันไง ยุง
ปี ดีนะ
ป่าไหม้ ปีที่แล้ว
ไฟใหม่ปีที่แล้ว
ป่าไหม้มันจะไฟไหม้ไหม
ดูคอมมาดิดวะ
คนคนเก็บคนเก็บ คนเก็บ คนเก็บเห็ดแลนหนีคนเก็บเห็ด แลนไล่กัน
เรียนนี้เรียนนี้
แลนไล่กัน
นี้นี้
ผู้หนึ่งแลนหนีผู้หนึ่งแลนมา แลนหลายจนถุงขาดเลย ถุงเกี่ยวกับ อันน่ะ
เรียนนี้นี้
ไม่ โอ้ยลมก็ได้เสียงลมนะ ฟังเสียงฝนไปโลด
มีสองตัว
แลนจนถุงขาดเลยถุงบูแก ถุง
แลนแลนจนถึงหวังบลูเบอร์รี่ขาด
แล้ววันนี้ตอนก่อนก่อนสิแลนหนีก็เจ้าอัน ตัวข่อยเขาก็ล้มขางอกลงลงหม้องหัวเขาเลยหัวเขาเปียกเลย
มีก็คุยกันดังว่าซั่น
หมีใหญ่เนาะ
มี
เคยว่าหมีเว้าได้
มีเว้าได้พี่น้องมีเว้าได้
ถ้าถ้าเกิดหมีเว้าบ่ได้มันก็แล่นผวาผวามาแล้ว
อันนี้มีเว้าได้
หมีเว้าได้มันบ่ย้านดอกแต่หมีเว้าบ่ได้หั้นแหละมันสิย้าน
มีเว้าได้มีเว้าได้ เรื่องพ่อที่เป็นพ่อนี้ เป็นมันอีกก็ นี่โคโรนา อันนี้มีบ่ได้ไปจะเมเตอร์มีเขาป้าอะไร
เขาป่าปีนี้คนเขาคือสิแล่นไล่กันหั้นแหละ
เป็น ไม่ต้องออกมาแต่เช้านะ มันเป็นแต่ตาออกมาแต่เช้า แต่ตอนตั้งเจ็ดโมงก็ฮอดป่าแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเจออ่าเราไปเบิ่งข้างหน้ากันเด้อว่าสิเกิดหยังขึ้นนะจ๊ะ
แล่นจังแล่นหนีหนี
ป๊าดวิธีแหม มันล้มมึงยานี่ถ่ายบ่ทันเว้ย ถ่ายบ่ทันมานั่ง พอล้มแบบ เฮ็ดจังหวะใดเดะ สิล้มมันคือแบบมัน
โทขาก็บ่ขึ้น
<laughs> คือสิมานั่งแบบนั่งบ่ธรรมดาสินั่งพักผ่อน
โทขาบ่ขึ้น
ไปไปต่อ
ไปต่อต่อต่อ
โอ้ยต่อบ่มี
เก็บไว้ก่อนมันน้อยโพด มันมาบดมันดังแล่น
That's wrong.
กินข้าวออกไหม อันว่าเขาจะที่จะบอกขอเรื่องหมองทางไก่มันไม่เกิดไม่ไหว
อุ้ย
มามาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะนะคะ
เออ เอาเสียใส่ปากไหม เสียใส่ปากไว้ยัดว่าได้ ข้าว
อยากขอปากเอาเอามาสิกินขาฉันมามาแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าสิยัดเข้าปากยาย ใส่บ่ได้เพราะว่ามีหมวก
ก็ได้หลายอยู่ดิ
หมวกบังแต่กี้จังซี่บัดนี้ ทรมานเลยอ่ะ ทรมานที่สุดเลยเสีย
ก็ได้หลายอยู่
ไปไป พยายามต่อเลยจ้ะ
อ้าวหลาย บลูเบอร์รี่
ส้มอ่ะ
บลูเบอร์รี่
ยังบ่สุก
ไม่ทำได้สุก
แต่อยากแต่ว่าอยากกิน
ไม่ทำได้สุก ไม่เป็นที่หลังหนัง จากสำรวจเห็ดแล้วเราก็มาเก็บบัวแบหอดเงื่อนแล้วเขาสิเห็นในเบิ้งด้วยว่าเขาสิเห็นจังไดกิน
บัวแบคนเขาบ่เข้าใจแม่
บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่
บัวก็บัวแบบ
ทางหัวหน้าจะน้อยใหญ่ป่ะไปไปเก็บหมองห้างป่าป่า มันหลายอยู่พี่พี่วิวไทยก็จะเบิ่งไงป้าป่ะ ดำคือลือ อันนี้สูคัก
ดำคือยังม่วงคือเรือ
ไม่ได้เอาอันแนวเก็บมาค่ะแนวเก็บมาสิได้เร็ว นะ
เก็บใส่ถุงถุงขาดจ้ะ แต่เบิ่งดูล่ะถุงบัดนี้นะ
เขาจะไปเฮ็ดสม
ถุงขาด
แลนนี้มีพี่น้อง <laughs> แลนนี้มีถุงขาด แน่ตักเรียบร้อย
นายจาก
ล่มอันคุบไม้กับทายเอาบ่ท่าน ทายให้เบิ่งว่าท่านแลนคุบไม้
ถ่ายบ่ทันแล้ว
ไม่ได้ตั้งตูเนาะมีมากับท่านหันพูน <laughs> มาโจโจ้พูดเว้ย <coughs> เห็นแบบโจโจ้ เมื่อขันเอาแนวตักมาเนี่ยโอ้ได้เร็วปานนี้
พุ่น
โอ้ยนะ
ญี่ปุ่นมันหน่วยใหญ่กว่า
นี่ก็มาเออ
<laughs> ฟาดตาฟาดตา ฟาดหางจระเข้เรื่องใหญ่
ตาตาตา เอาพื้นไป
ไปเบื้องหน้าแล้วจ้ะหน้าต่อหน้าต่อ สแกนก่อนสแกนก่อน
Titta, titta. Bra.
แม่งู
ไว้ หาส่วน